ความหมายของ Kodoku เกมแห่งความตายที่จำลองพิธีกรรมโบราณ ในซีรีส์เรื่อง LastSamuraiStanding เกมแห่งความตายที่ตัวละครหลักอย่างโทจิโร่ซากะ ต้องเข้าร่วมนั้นมีชื่อเรียกว่า Kodoku ซึ่งชื่อนี้มีที่มาจากตำนานพื้นบ้านของญี่ปุ่นที่น่าสะพรึงกลัว โดยชื่อ Kodoku นั้นมาจากพิธีกรรมโบราณในการปรุงยาพิษของญี่ปุ่น ซึ่งเกี่ยวข้องกับการนำแมลงหรือสัตว์มีพิษหลายชนิดมาใส่รวมกันในไหหรือภาชนะ แล้วปล่อยให้พวกมันฆ่ากันเองจนกว่าจะเหลือรอดเพียงตัวเดียว เกมนี้จึงจำลองหลักการเดียวกัน คือการบังคับให้ผู้เข้าร่วมต้องฆ่าฟันกันเอง เพื่อให้มีผู้รอดชีวิตเพียงไม่กี่คน เกม Kodoku นี้เริ่มต้นด้วยนักสู้จำนวน สองร้อยเก้าสิบสอง คนในเมืองเกียวโต โดยมีเป้าหมายคือการเดินทางไปยังโตเกียวภายใน หนึ่ง เดือน ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนจะมีป้ายไม้แขวนคอไว้ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ยืนยันตัวตน และหากพวกเขาสังหารคู่แข่งคนอื่นได้ ก็จะได้ป้ายนั้นมาเป็นของตัวเอง นอกจากนี้ เส้นทางไปยังโตเกียวมีด่านตรวจทั้งหมด เจ็ด ด่าน ผู้เข้าแข่งขันจะต้องสะสมป้ายไม้ให้ได้ตามจำนวนที่กำหนดเพื่อผ่านด่าน แต่หากผู้เข้าแข่งขันไม่สามารถรวบรวมป้ายไม้ได้ครบตามกำหนด หรือสูญเสียป้ายของตัวเองไป พวกเขาก็จะถูกสังหารโดยทหารที่ติดอาวุธที่คอยเฝ้าดูอยู่ทุกฝีก้าว แม้จะไม่ชัดเจนว่ารางวัลสูงสุดจะเป็นอย่างไรในโตเกียว แต่เจ้าหน้าที่ที่รักษาด่านคนหนึ่งได้เปิดเผยว่าเกมนี้อาจจะมีผู้รอดชีวิตได้สูงสุดถึง เก้า คนเลยทีเดียว